เป็นรักจริงจังจริงใจบริสุทธิ์ใจเลยนะนาคนะฉะนั้นหมอก็จึงกล่าวให้นาคฟังตอนที่พ่อนาคยังเป็นเด็กอยู่พ่อแม่เป็นคนกล่อมนะนาคแต่วันนี้นั้นหมอมาร้องเป็นเพลงเชียร์รำวงบ้างร้องเพลงกล่อมสายเพลงสายใจบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะนาคฉะนั้นหวังว่านาคฟังแล้วก็จงจะเห็นอกเห็นใจนะครับรักคุณพ่อรักคุณแม่ของพ่อนาคกันเถิดนะนาคเอ๋ยพ่อแม่เลี้ยงพ่อนาคมากว่าจะโตใหญ่แสนจะลำบากยามจะกินข้าวข้าปากลูกก็ยังร้องให้อ่อนยามจะนอนหรือก็นอนไม่เต็มตา พ่อแม่สู้บำรุงรักษาเลี้ยงพ่อนาคมา กว่าจะโตใหญ่ใจกล้าแสนลำบากยากเหลือ แทบจะกระดูกออกจากเนื้อหรือออกจากร่างกล่าวไว้พอเป็นประถมปานกลางในครั้งนี้ พ่อนาคชักยา เราควรบูชาองค์บิดามารดอนได้เลี้ยงเรามาก่อน ลำบากอย่างไรแสงแดดแดดหนาว ตัวเราใช่ไหม ลำบากเพียงไรพ่อแม่ไม่บ่นสักคำแม่ไปไหนมาแม่มองหาไม่เห็นก็น่าตึงอกเป็น เฝ้าติดตาม เอาน้อยเจ้าหนูเลี้ยงดูเช้าค่ำแม่ป้อนข้าวอาบน้ำให้ลูกกินนมยกลูกวางบนตักอกพัดลมอยู่ ที่โฉบลมลูกพอชื่นอารมณ์ จะให้ลูกนอน จะให้ลูกนอนแม่ก็ ระงมอุ้มแม่ นมให้ลูกอย่าอ้อนแม่เอา บางทีปากระบมหัวนมคุณแม่อยู่แขนมือทั้งคู่ลูกตั้งกายเก่า ทั้งชวนทั้งตี ไปด้วยฝีเท้าบางทีผีเอา หน้ามารดาความชั่วหนักเบา ที่เขาโทษแม่ก็ยังไม่โกรธกลับมาเรียกไอ้หนูจ๋า ไอ้หนูจ๋า ความดีของท่านสุดจะพัน ประนาคุณบิดรมารดาท่านมีมาเป็นดีนอกเหนือจากนี้ทั้งที่ทั้งเยี่ยวแม่ลำบากยิ่งเชียวในเรื่องหน้าจบคอยเช็ดถูล้างไม่ว่าอารมณ์ก็ย ทุกระทมเมื่ออดหลับ อดนอนกะรักกุมข้าวไม่ทันถึงปากได้ยินเสียงลูกรัก มาร้องให้อ่อนแม่ต้องวางข้าว มาไว้เจ้าเสียก่อน ว่าลูกจะนอนก็รีบเอามือแตะนั้น ให้ลูกไม่หลับแม่ขยับมือลุกสองมือกระตุกเอาไฟหน้า ไฟหลังจะกินก็ยากลำบากเสียจัง พุทโธพุทธังพ่อนาคจงเห็นใจ เป็นนามารดา พุทธังพุทโธ พุทโธพุทธังก้มวางบนตัก ของแม่รักลูกละน้อยไปหรือพอรู้เดียงสาพ่อแม่นำมาฝึกปรือให้หัดเรียนหนังสือฟังฝากโรงเรียน กลัวลูกเต้า จะไม่เทียมเขาแม่กลัวลูกเต้า จะไม่เทียมเขาพวกคนหนุ่มสาวสาวที่ไม่เรียนและเสี่ยงเสียทรัพย์ให้ลูกเพราะการเล่าเรียน พ่อแม่ภาคเพียรคอยบำรุง ดูแล หมอร้องแหล่เทิดพระคุณพ่อแม่ให้นาคได้ฟังทั้งสองคนเลี้ยงพ่อนาคกันมา เห็นลูกน้อยโตใหญ่ใจกล้าพอที่จะเข้าศึกษาโรงเรียนได้แล้วนำลูกชายฝากโรงเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลพอพ่อนาคได้6 ขวบ 7 ขวบก็เข้าโรงเรียนชั้นประถมปกันออกมานะนาคหนาเรียนจบจากชั้นประถมปนาคก็จะได้เรียนต่อชั้นมัธยมนาคเอ๋ยฉะนั้นก็ขอให้พ่อนาคนี้จงเห็นอกเห็นใจคุณแม่ยามพ่อนาคกำลังเรียนอยู่ชั้นมัธยมก็เริ่มเป็นหนุ่มกันขึ้นมาน้อยๆสิครับในตอนนั้นอยากได้สายสร้อยอยากได้นาฬิกาอยากได้รถมอเตอร์ไซค์ก็ดีบิดามารดาหาทรัพย์หาเงินหาทองให้พ่อนาคได้ก็ให้พ่อนาคออกไปจับจ่ายซื้อเครื่องมาแต่งตัวแล้วก็ตักเตือนตัวของลูกว่าลูกอย่าไปเที่ยวทางเหนือทางใต้ลูกอย่าไปคบคนพาลนะลูกหนาประเดี๋ยวพาลจะพาไปหาผิดขอให้ลูกไปคบบัณฑิตเขาจะได้พาไปหาผลถ้าแม้ว่าลูกของพ่อของแม่ไปคบคนชั่วจะพาตัวให้ยากจนคุณพ่อคุณแม่สองท่านสองคนนั่งอยู่ซ้ายมือพ่อนาคนั่งหลังนาคหนา เป็นคนเลี้ยงคนส่งให้พ่อนาคเรียนต่อกันมานี่แหละนะสั่งสอนอบรมบ่มนิสัยสอนลูกกันมา นาคจงจำไว้ไม่มีคุณพ่อไม่มีคุณแม่คนหนึ่งคนใดที่จะมาสอนลูกตัวเองให้เป็นคนชั่วให้เป็นคนเลวนะนาคไม่มีครับมีแต่คุณพ่อคุณแม่จะสั่งสอนลูกให้เป็นคนดีแต่มันขึ้นอยู่ตรงที่นิสัยลูกนั่นเองนะนาคลูกบางคนที่หมอกล่าวและตอนต้นว่า ตอนที่ลงมาเกิดนั้นไม่ได้มาจากสถานอันเดียวกันนะครับมาจากสวรรค์บ้างมาจากนรกบ้างมาจากป่าหิมพานต์บ้างมันขึ้นอยู่ตรงที่นิสัยลูกจะเชื่อพ่อเชื่อแม่หรือเปล่าเท่านั้นเองดังนั้นก็ขอให้พ่อนาคนี้จงเป็นลูกที่ดีนะพ่อนาคต้นหนาเรียกชื่อเล่นนะครับง่ายดีเนาะพ่อนาคต้นจงมี ความกตัญญู นะครับพ่อแม่สั่งสอนเชื่อฟังท่านตอนนี้นาคเอ๋ยนาคโตใหญ่เป็นหนุ่มแล้วนะนาคหนามีความคิดมีความรู้แล้วฉะนั้นก็ขอให้พ่อนาคจงจำไว้อย่างว่า ลูกที่ดีกับลูกที่ไม่ดีมันแตกต่างกันลิบเลยนะนาคหมอจะขอกล่าวถึงลูกที่ไม่ดีให้นาคฟังสักสองลูกหมอไม่ได้ว่าอะไรพ่อนาคกันนะนาคนะว่าพ่อนาคเป็นลูกที่ไม่ดีไม่ใช่นะครับคือเปรียบให้นาคฟังลูกที่ไม่ดีสองลูกนะนาคลูกที่หนึ่งนะนาคลูกเกาะ ครับไม่ดี หมายความลูกเกาะ เกาะพ่อเกาะแม่กินอย่างเดียวไงล่ะนาคไม่เคยช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานเลยถึงเวลาเที่ยวไปเที่ยวถึงเวลากินมากินพ่อแม่ว่าบ้างเล็กน้อยเดินลงเรือนหนีแม่ไปหนีพ่อไปพอถึงเวลากินก็กลับมากินอย่างนี้เป็นต้นนะนาคเขาเรียกว่าลูกเกาะคือไม่ช่วยพ่อช่วยแม่ทำงานแต่ว่านาคไม่ดีนะนาคนะหมอก็กล่าวไปตามนะครับกล่าวให้นาคฟังพอเป็นสังเกตถึงลูกเกาะไม่ดีนะนาคเอาลูกที่สองที่ลูกที่ไม่ดีเช่นเดียวกันก็คือลูกกะ นะนาคลูกกะร้ายยิ่งกว่าลูกเกาะอีกนะนาคนะครับลูกกะหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าสมบัติของพ่อที่นาที่สวนพ่อยังมีแม่ยังมีลูกกะเอาเลยไงล่ะนาคพ่อแม่นาแปลงโน้นผมเอาที่แปลงนี้ด้วยสวนแปลงนี้ฉันเอาอย่างนี้เป็นต้นนะนาคคือกะเอาทรัพย์สินสมบัติของพ่อของแม่นี่เขาเรียกว่าลูกกะนะนาคนะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ของพ่อนาคให้เลือดเนื้อร่างกายแก่ตัวของเรามานะนั้นก็นับว่าบุญโขแล้วฉะนั้นเราอย่าเป็นลูกเกาะอย่าเป็นลูกกะกันนะจงเป็นลูกแมลงผึ้งให้พ่อแม่พึ่งพาอาศัยจงเป็นลูกที่รู้จักรักคุณพ่อรักคุณแม่จงเป็นลูกที่รู้จักเลี้ยงคุณพ่อเลี้ยงคุณแม่ตอบแทนท่านการเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตอบแทนนะนาใช่จะเลี้ยงร่างกายของท่านอย่างเดียวเปล่านะนาสำคัญที่สุดคือเลี้ยงน้ำใจ นะครับร่างกายคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ยังหนุ่มยังสาวท่านยังทำงานหาเงินได้ยังไม่ต้องเลี้ยงท่านได้นะแต่ การที่ลูกที่ดีได้เลี้ยงน้ำใจได้ถนอมน้ำใจคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่เนิ่นๆนั่นแหละนะคือลูกยอดกตัญญู นะลูกที่เลี้ยงน้ำใจรู้จักเลี้ยงน้ำใจคุณพ่อคุณแม่ก็หมายความว่า อย่าทำให้คุณพ่อคุณแม่เจ็บช้ำน้ำใจได้ คือลูกยอดกตัญญูลูกคนหนึ่งคนใดที่ไม่เคยทำให้คุณพ่อคุณแม่เสียน้ำตาไม่เคยได้เสียเงินเสียทองนะครับไปที่นอกเรื่องนอกราวแล้วนะหน้าหนาเขาเรียกว่าลูกยอดกตัญญูนี่ถนอมน้ำใจคุณพ่อคุณแม่ก็หมายความว่าพ่อกลับพ่อไปทำงานที่ไหนมาก็ดีนะถ้าแม้ว่าเราอยู่ทางบ้านพอคุณพ่อพอคุณแม่กลับบ้านนะลูกที่ดีที่ถนอมน้ำใจเลี้ยงน้ำใจคุณพ่อคุณแม่ครับพ่อครับแม่ครับไปไหนมาไปทำอะไรมาเหนื่อยไหมครับให้ผมจับช่วยหรือว่าท่านทำท่านถืออะไรมาจับอะไรมาแอบหามอะไรมาอย่างนี้นะนี่เขาเรียกว่าลูกที่ถนอมน้ำใจคุณพ่อคุณแม่